สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแท็กซี่เล่ายั่วยุหาเรื่องตลอดกะเทยฟิลิปปินส์รุมไทยก่อนจากผู้ชายมาอยู่-มีนมยึดทั้งซอยเผยความคืบหน้าคดีกะเทยฟิลิปปินส์รุมทำร้ายกะเทยไทยเมื่อวันที่ 4 มีนาคมจนเป็นชนวนเหตุกะเทยไทยรวมตัวกันไปบุกเอาคืนหน้าโรงแรมกะเทยฟิลิปปินส์จนกระทั่งแฮชแท็กสุขุมวิท11พุ่งปรี๊ดกว่า 2 ล้านโพสต์ชั่วข้ามคืนขณะที่รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ 5 มีนาคม 2567 ได้ไปสอบถามชายขับแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์วันที่ 4 มีนาคมว่าช่วงค่ำวันที่ 4 มีนาคมเห็นกะเทยฟิลิปปินส์เกือบ 20 คนรุมทำร้ายกะเทยคนไทย 2-3 คนรุมทำร้ายโวยวายและมีการถ่ายคลิปจึงได้เข้าไปช่วยห้ามแต่ฟังไม่ออกว่าโวยวายอะไรกันเพราะพูดภาษาต่างประเทศกระทั่งเกิดเหตุที่ปากซอยโรงแรมดังกล่าวล่าสุดโดยมักจะเห็นกะเทยฟิลิปปินส์ยั่วโมโหกะเทยไทยเป็นประจำบางทีก็แย่งลูกค้าบางทีก็ทำท่าเยาะเย้ยชวนให้โมโหที่ผ่านมาก็มีแต่ฝั่งฟิลิปปินส์ที่ชอบออกมายั่วโมโหไม่เคยเห็นว่าฝั่งไทยไปทำร้ายเขาก่อนยิ่งเมื่อคืนแม้ว่าของเราจะมีจำนวนมากแต่ฝั่งฟิลิปปินส์เปิดผ้าม่านจากห้องพักแล้วยังทำท่าทางเยาะเย้ยมองลงมาทำท่าทางเยาะเย้ยยั่วโมโหมาฆ่ากันตรงนี้3คู่ฝั่งฟิลิปปินส์ประมาณ10กว่าคนฝั่งไทย20กว่าคนก็ห้ามเขาก็แยกย้ายกันไปคนไทยก็กลับฟิลิปปินส์ก็เข้าโรงแรมห้ามไม่ไหวขนาดรปภ.ก็มาเพื่อนคนขับรถก็มาเมื่อคืนมาเยอะจริงๆจนปิดซอยนี้มาเดินจับแขนจับลูกค้ากันกวนกันฟิลิปปินส์ยืนตรงนี้กะเทยไทยเดินผ่านมาฟิลิปปินส์ก็จะยกขาขึ้นมาเห็นประจำเคยมีแขกมาถามว่านี่ผู้หญิงหรือผู้ชายพอบอกว่าผู้ชายมันก็เดินมาด่าพี่หาว่าบอกแขกว่ามันเป็นกะเทยเหตุการณ์ยังไม่ถึงปีเริ่มช่วงปีใหม่ที่เริ่มมีปัญหากันคล้ายๆบอกต่อๆกันบางคนเป็นผู้ชายมาอยู่ประมาณเดือนกว่าสงสัยมาทำศัลยกรรมทำนมเป็นผู้หญิงเป็นกระเทยไปเลยอยู่ตรงนี้ 30-40 คนแต่มีสัก10กว่าคนถามว่ามีทะเลาะหนักๆเมื่อวานซืนแล้วมีหนักๆอีกไหมแท็กซี่ตอบว่าไม่เคยแต่ฟิลิปปินส์ไม่กลัวเลยนะอยู่ชั้น2เปิดม่านเปิดโชว์ก้นใส่อีกท้าทายว่าไม่กลัวหรอกแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ประจำบอกด้วยว่าฟิลิปปินส์ซึ่งมักจะเริ่มก่อนโดดใส่คนไทยตัวใหญ่ๆตอนนี้ฟิลิปปินส์ยึดซอยนี้ทั้งซอยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ